สวัสดีค่ะเบ้นยายอุ่นกกอกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ลานองค์ปู่นะคะขณะนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะเอ่อเรียกว่ารถ ซาเล้งนะคะเป็นเอ่อรถที่เก็บของนะคะก็คือรับซื้อของเก่านะก็มา ขอถ่ายรูปกับลุงพลนะคะ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้ลุงพลด้วยนะคะ นี่
เดี๋ยวครับ
มาแต่ไซค่ะพี่บอกได้บ่อ๋อบัวขาวเนาะโอ้พี่น้องบ้านเฮาได้นี่ ค่ะ
ถอยมาซื้อเหล็ก
นี่ค่ะ เดี๋ยวลุงก็เอ่อหา อะไรละอ่าที่ที่อยากจะขายออกนะคะก็เพราะว่าถ้าเราเก็บไว้เยอะนะคะก็มันจะเยอะนะคะด้วยที่เป็นขวดน้ำนะคะเอ่อเฉพาะแค่ขวดน้ำแล้วก็เหล็กแล้วก็เอ่ออะไรหลาย ๆ อย่างนะที่ที่เอ่อที่เราก่อสร้างหรือว่าทำอย่างอะไรอย่างนี้นะคะ
ไทยละบ่
ไทยได้เหรอส่งไป
เดี๋ยวแหงเบิดละตัวที่ได้ไทย
ขวดนะคะ ก็รับซื้อเศษนะคะเอ่อเป็นขวดน้ำนะคะ ขวดแก้วนะคะ ก็หลาย ๆ อย่างนะคะเป็นของเก่านะคะ เรียกว่าของเก่าที่เอ่อไม่ใช้ประโยชน์แล้วก็สามารถนำมาขายได้นะคะเพราะว่าเพื่อนก็พี่รถได้พี่ ลานปู่นะคะตรงนี้ นั่น เด็กๆค่ะ มีแข่งกีฬาค่ะวันนี้ อ่าก็เป็นเอ่อภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักนะคะ ลุง นี่ ก็รถ รับซื้อนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะพอดีเอ่อ ลุงว่างนะคะ วันนี้ก็เลยแบบอยากเคลียร์ของนะคะ ที่บางบางเอ่อเป็นที่ที่อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ ก็เลยเอ่อออกนำมาเพื่อที่จะให้เอ่อโรงหล่อนะคะก็ไปนำไปใช้ประโยชน์ได้นะก็ขายออกนะคะ นี่ค่ะ ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกไม้วันนี้นะคะ เช้านี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ อนุโมทนาบุญกับพี่ๆนะคะ ที่ฝากนะคะ ฝากดอกไม้มานะคะ แล้วก็ดอกไม้น้ำนะคะ แล้วก็น้ำแดงนะคะ วันนี้ก็แอด อ่า ไหว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เช้านี้นะคะ ก็รับพรกันได้เลยนะคะ เฮงๆมันๆรวยๆเด้อ อยู่ดีมีแฮงนะคะ พี่ๆนะคะ สุผู้สุคนนะคะ นี่ค่ะก็เป็น อ่า นี่ก็ อ่า เราก็นะคะ จากที่ เอ่อ ไม่ได้ประโยชน์นะคะ เราก็มานำออกไปนะคะ เพื่อที่จะให้ ให้ได้ประโยชน์นะคะ ลง ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เบ้นยายอุ่นกกอกนะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ